โอ้โห แล้วข้างเขาหยิบซากุมานะ เอาวะ ตอนนี้เจอตึงนะครับผม เซนเตอร์แว่นนะครับ ที่สี่ของประเทศไทยนะ ฟูจิมะที่ ยี่สิบเอ็ด ของประเทศไทย จัดไป เขาเอาซากุระงิมาแก้ทางมิซึอินะครับ แผนนี้จะเล่น แผนที่ผมเล่นนะ จะเล่นยากก็ต่อเมื่อเจอซากุระงินะ เพราะว่าซากุระงิมาแค่โบกมือนะครับ มิซึอิจะมีโอกาสยิงไม่ลงสูงมากนะ โอ้โห แล้วจำข้ามไปเฉย ไม่โดน ไม่โดน ช้าเกินไป เนี่ย ต้อง เราต้องมา อ่า สกรีนใส่ซากุระงิให้ได้นะครับ
負けねえぞ。
ถ้าสกรีนใส่ได้ก็คือเราเล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับ นี่ไงดูถูกเซนเตอร์นิ่งเหรอ
バカに。
เรียบร้อยนะครับ
負けねえ。負けねえぞ。
ยังไงฟูจิมะ โดนเลยครับ โอ้โห แล้ว เสียดายนะ ช็อตเมื่อกี้น่า rebound ได้
俺を信じろ。
เอ้ย น่าเก็บบอลได้นะครับ ในรูเบตในรูเบตพิมพ์แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์นะแป๊บนึงนะครับ จบเลยนะ โดนซากุระงิโบกมือแบบนี้นะครับ เรา rebound ได้
ナイスパス。
สวยครับ
俺が海南のリバウンダーだ。
ขอบคุณที่ติดตามครับ สวยครับ เอาเมื่อกี้เจอทีมพี่เหรอ <laughs> พี่กำลังเล่นเซตนี้กันอยู่มันดี เมื่อกี้โคตรมันเลยนะ
リバウンド桜木。
ลิงไฮฮอตโอเค แล้วยังไงเราปาดหน้าไป พี่กำลังเล่นเซตนี้ให้มิจจี้ยิงรัวๆอยู่โคตรมันเลย
リバウンド桜木。
ไม่ล้ม
よし。
ลง ใช่ มันต้อง มันต้องเดินตามไปเก็บบอลด้วย ถ้าจะเก็บบอล เน้นเก็บบอลนะครับ มันก็จะตบมิจจี้ยากไง แต่ตัวพี่มัน มันได้ทั้งเก็บบอลทั้งสกรีนเนี่ยมันเล่นง่ายกว่า
俺が海南のリバウンダーだ。
ตัวเทสึยะมันตัวค่อนข้างสูงไงเวลา ถึงบอลช้ากว่าหน่อยหนึ่งก็จะได้บอลเหมือนกัน
俺が海南のリバウンダーだ。甘いな。
หวัดดีครับ พงพัฒน์เหรอพงพัฒน์ใช่ไหมหวัดดีครับผม โอ้โห
絶対勝つ。
บอลเด้งใส่หัวเขาเลย โดนทำหน้าบูดใส่
負けねえ、負けねえぞ。
มิสิพี่ยิงรัวๆนะตั้งป้อมอย่างเดียว โอ้โหไม่โดน
俺を信じろ。
ขอบคุณที่ติดตามครับ
どけ、パスくれ。
ได้ว่ะ บอลตกใส่หัวเราเลยนะไม่ได้ก็แปลกนะครับ สวยครับ
これが俺の本当の姿だ。
ผมนำเทคนิค ช่องนี้ไปใช้อุ้ยขอบคุณมากครับพงษ์พัฒน์ ดูแล้วอ่าถ้าใช้แล้วมีประโยชน์ก็ดีใจนะครับขอบคุณมากๆครับ พิมพ์แบบนี้คือเป็นกำลังใจให้คนทำช่องได้เยอะมากๆนะครับ
俺は最後まで諦めない。これが俺の本当の姿だ。
ได้สิบดาวรวดอย่างเอาอะ ชนะต่อเนื่องสิบตานี้ยากมากยากมากๆนะ อุ้ยโดนโดนสกรีน
さあ来い。
แพ้นะครับ <laughs> โอ้กด dislike พงพัฒน์นะเมื่อกี้ที่พี่พูดไปคือ พูดเล่นนะไม่ใช่ความจริงนะที่ชมพงพัฒน์ไปทั้งหมดนะครับเมื่อกี้
負けねえ、負けねえぞ。
พรุ่งนี้คงได้แก้มือกันใหม่พี่ อ่ามามาพรุ่งนี้เจอกัน
天才。
รอเลย
こいつ
<laughs> อุ้ยแล้วเราไม่ได้ไปเก็บบอลนะไม่คิดว่าจะจามยิง งานเข้าเลย เหมือนกับใครนะที่มาช่องเนี้ย ดูดูคลิปสอนพี่ดีมากเลยครับ
もう手加減はいらんぞ。
ดูคลิปสอนพี่ดีมากเออดูคลิปสอนลิงพี่ผมเล่นมิสซี่โหดมากเลยครับอะไรประมาณนี้ <laughs> คือดูคนละดูคลิปสอนลิงแต่มิสซี่โหดขึ้น
落ち着け、パス。
お前らをぶっ倒す。
ตูม
決まった。
เสร็จเรา สามวิอุ้ย ทำไมยังเหลือเวลาเยอะจังอ่ะเราไม่เล่น <laughs> ไม่เล่น <laughs> เขาไม่เล่นนะจริงๆสามวิเล่นทันนะครับเลี้ยงเข้าไปยิงสองยังทันเลยนะ โอ้โหเสียดาย เสียดายแทนทีมเขานะอันนี้คือไม่เล่นนะ เล่นดีมาตลอดเกมนะครับอ่าเหลือลูกสุดท้าย <laughs> ไม่เล่น เขามีโอกาสชนะด้วยนะครับเมื่อกี้ ฟูจิมะได้บอลนะเวลาเหลือสอง สองวิกว่านะครับนับจากเพื่อนส่งบอลมาให้นะตอนเปิดเกมมันเหลือสามวิใช่ไหม สองวิกว่านี่ฟูจิมะเลือกได้เลยนะจะยิงสองหรือยิงสาม เสียดายแทนเขาเลย